คุณผู้ชมคะวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคมนะคะ วันนี้น้องๆ หนูๆ นักเรียนทั้งหลายนะคะ คงเดินทางไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยอาจจะกังวลใจเพราะว่าต้องส่งบุตรหลานกลับเข้าสู่โรงเรียนแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้เองสถานศึกษานะคะเขามีการเตรียมความพร้อมในการที่จะดูแลนักเรียนอย่างไรรวมไปถึงมาตรการด้านความปลอดภัยของแต่ละสถานศึกษาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับทางด้านของคุณธัญลักษณ์เกียรติกุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 1 ซึ่งตอนนี้ผอ.อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณศิวพร คุณภูผาค่ะ
ครับผอ.ครับเริ่มต้นกันเลยดีกว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าคึกคักนะฮะกับบรรยากาศของการเปิดภาคเรียนในจังหวัดอุทัยธานีเองตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ในจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ในเรื่องการเตรียมความพร้อมของสถานศึกษา เราได้ติดตามนะคะติดตามแล้วก็มอบนโยบายให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ตอนนี้สถานศึกษาในสังกัดของเรานี่ เราได้เตรียมความพร้อมอยู่3ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือเราได้เตรียมความพร้อมด้านสถานศึกษา ด้านสถานศึกษานั้นเราก็จะดูตั้งแต่อาคารเรียนนะคะว่าความพร้อมของอาคารเรียน ซึ่งทางโรงเรียนได้ เตรียมความพร้อมในเรื่องระบบอินเทอร์เน็ตอย่างไร สภาพแวดล้อมด้วยนะคะ ว่าปลอดภัยสำหรับเด็กนักเรียนที่จะเข้าสู่โรงเรียนหรือไม่ รวมทั้งภูมิทัศน์ต่างๆนะคะในสถานศึกษาในส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนของห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนเช่นทีวีกล่องรับสัญญาณในการจัดการเรียนการสอนในกรณีที่ครูเราไม่พร้อมนะคะสามารถที่จะใช้จัดการเรียนการสอนได้ในวันเปิดภาคเรียนนะคะส่วนนี้ก็มีความพร้อมนะคะโดยทางเราได้จัดนะคะจัดกลุ่มที่รับผิดชอบทางไกลผ่านดาวเทียมนะคะได้ไปดูในเรื่อง
ค่ะ
กล่องรับสัญญาณก็ดีตัวทีวีสมาร์ททีวีก็ดีนะคะเพื่อที่ให้คุณครูและนักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้พร้อมกันแล้วก็เรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็ต่อเนื่องนะคะในส่วนนี้
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่สองนะคะก็คือในเรื่องของคุณครูนะคะตัวคุณครูในช่วงปิดภาคเรียนที่ผ่านมาเราก็ได้เตรียมความพร้อมให้กับคุณครูโดยได้พัฒนาครูนะคะในเรื่องการจัดการเรียนรู้แบบ
ค่ะ
Active Learning นะคะแล้วขณะนี้เราก็ได้รับย้ายครูนะคะรับย้ายครู2 ครั้งเพื่อที่จะให้โรงเรียนขนาดเล็กที่ครูไม่เพียงพอได้รับครูเข้าไปในโรงเรียนแล้วก็สามารถที่จะให้ผู้ปกครองมั่นใจว่าเรามีครูที่จะดูแลนักเรียนและจัดการเรียนการสอนได้ อย่างมีคุณภาพนะคะในด้านของผู้เรียนนะคะในด้านของผู้เรียนนั้นเราได้เน้นย้ำนะคะเน้นย้ำกับผู้บริหารแล้วก็คุณครูนะคะว่า
ค่ะ
ก่อนเปิดภาคเรียนเนี่ยหนึ่งนักเรียนต้องสิ่งแรกที่จะได้ก็คือชุดนักเรียนนะคะเมื่อนักเรียนเข้าไปในโรงเรียนแล้วสิ่งที่จะต้องดูแลนักเรียนก็คือเรื่องอาหารกลางวันนะคะแล้วก็อุปกรณ์การเรียน
ค่ะ
ต่างๆที่นักเรียนจะต้องได้รับแล้วก็เป็นใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนการสอนนะคะแล้วก็สำคัญสุดก็คือเรื่องความปลอดภัยนะคะในเรื่องความปลอดภัยเราไม่ได้ดูแลนักเรียนเฉพาะในส่วนที่อยู่ในโรงเรียนแต่เราดูแลนักเรียนตั้งแต่ออกจากผู้ปกครองหรือออกจากบ้านนะคะออกจากบ้านส่วนหนึ่งนะคะนักเรียนส่วนหนึ่งก็คือถ้าเด็กเล็กนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วผู้ปกครองนักเรียนจะมาส่งด้วยตนเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีนักเรียนอีกส่วนหนึ่งก็จะโตขึ้นมาหน่อยนะคะก็จะมาเรียนด้วยการปั่นจักรยานมาหรือเดินมานะคะเพราะว่าสถานศึกษาของเราโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถานศึกษาที่อยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านฉะนั้นนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยการเดินเท้าและก็การปั่นจักรยานมาสำหรับเด็กที่โตขึ้นหน่อยหนึ่งส่วนนักเรียนที่อยู่ไกลหน่อยเราก็จะมีรถรับส่งนักเรียนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งรถรับส่งนักเรียนก็ได้เน้นย้ำเรื่องว่าหนึ่งจะต้องมีครูที่ติดตามไปรับเด็กนะคะเพื่อที่จะดูแลตั้งแต่เด็กขึ้นรถมาแล้วก็ระหว่างทางว่าเด็กอยู่ยังไงนะคะในช่วงที่เดินทางแล้วก็สุดท้ายส่งถึงสถานที่ก็คือโรงเรียนนะคะว่าเด็กลงจากรถปลอดภัยจริงและ ระหว่างเดินทางเด็กปลอดภัยจริงในส่วนตรงนี้นะคะในเรื่องตรงนี้และอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของคุณภาพการจัดการศึกษานะคะในเรื่องคุณภาพการจัดการศึกษาตอนนี้เราก็พยายามที่จะจัดสรรให้ครูนะคะสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กก็พยายามที่จะ จัดสรรครูไม่ว่าจะเป็นครูวิกฤตก็ตามครูวิทย์ก็ตามซึ่งเป็นอัตราจ้างที่เข้าไปช่วยครูประจำการในการจัดการเรียนการสอนนะคะในส่วนตรงนี้ประกอบกับได้เน้นย้ำในเรื่องการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพว่าทำอย่างไรเด็กของเรานะคะเด็กที่คุณครูที่ผู้ปกครองเอามาให้เราแล้วเราสามารถที่จะทำให้เด็กมีคุณภาพนะคะโดยได้เน้นย้ำเรื่องการสร้างคนดีให้กับสังคมนะคะซึ่งส่วนนี้ว่าหากเราได้คนดีแล้วสิ่งต่างๆก็จะตามมาคนเก่งก็จะตามมาด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นในภาคเรียนที่จะมาถึงนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะผอ.คะในส่วนของการเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา 2566 นี้ จากการสำรวจเราพบนักเรียนที่หลุดจากระบบการศึกษาบ้างหรือเปล่าคะ และเรามีการช่วยเหลือตัวนักเรียนและครอบครัวยังไงบ้างคะ
ก็จะมีกรณีที่เด็กหลุดจากระบบเนื่องจากว่าเด็กได้ติดตามผู้ปกครองไปประกอบอาชีพอย่างต่างจังหวัดนะคะเราก็ได้ประสานไปยังสถานที่ที่เด็กที่ผู้ปกครองพาเด็กไปประกอบอาชีพแล้วก็มีการส่งต่อเพื่อที่จะให้เด็กได้เข้าสู่ระบบนะคะประกอบกับอีกส่วนหนึ่งเด็กของเราส่วนหนึ่งนะคะก็คือหลุดออกจากระบบหลุดออกจากเนื่องจากว่าหนึ่งละเด็กไม่อยากมาเรียนเด็กเข้าสู่วัยรุ่นนึกออกไหมคะพอเด็ก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เข้าสู่วัยรุ่นแล้ว ก็อาจจะติดเพื่อนพอติดเพื่อนแล้วก็ไม่มาเรียน
อืม
เด็กกลุ่มนี้เราก็ติดตามเข้ามาโดยเราได้คือเด็กกลุ่มนี้อายุจะมากกว่าเพื่อนหน่อยนึงในระดับเดียวกันเราก็ส่งต่อไปยังกศน.หรือการศึกษานอกระบบนะคะเพื่อที่จะให้เด็กเข้าสู่ระบบได้
ค่ะ
ครับ
ในส่วนตรงนี้ส่วนอื่นๆก็ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าเด็กของเราส่วนใหญ่ที่ตกหล่นหรือว่าออกนอกระบบส่วนใหญ่แล้วเราสามารถที่จะนำกลับเข้ามาสู่ระบบได้ 100% ค่ะ
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวสุดท้ายให้ทางด้านผอเนี่ยฝากแล้วกันนะฮะให้คำมั่นกับผู้ปกครองนะแล้วก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเนาะของการเปิดภาคเรียนนี้ด้วยนะครับกับปีการศึกษา
ค่ะ
2566 เชิญครับ
ค่ะก็ฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านนะคะก็ให้มั่นใจว่าสถานศึกษาเราพร้อมในทุกๆด้านนะคะโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยนี้นะคะนักเรียนจะต้องอยู่โรงเรียนกระทั่งตั้งแต่ออกจากบ้านมานะคะนักเรียนจะต้องมีความปลอดภัยไม่ว่าจะการเดินทางมาเรียนหรือแม้กระทั่งการอยู่ในโรงเรียนนักเรียนจะต้องปลอดภัยในทุกเรื่องนะคะทางด้านร่างกายรวมทั้งทางด้านจิตใจด้วยนะคะเราก็พยายามที่จะจัดกิจกรรมนะคะส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีสุขภาวะจิตที่ดีนะคะจากการเรียนการสอนที่ให้เด็กได้ เรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะผอ.ธัญลักษณ์เกียรติกุลไทยค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 1นะคะที่มา
ครับผม
ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะในปีการศึกษา 2566 ที่ต้องส่งบุตรหลานนะคะออกจากอ้อมกอดเข้าสู่รั้วโรงเรียนต่อไปนั่นเอง
ครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านหลังที่2นะคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเรียบร้อยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวนะในช่วงของประเด็นเป็นข่าวแล้วก็คุยให้เคลียร์นะวันนี้แล้วก็ในช่วงสรรหามาเล่าเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าจะพาไปดูวิสาหกิจชุมชนเกษตรยั่งยืนบ้านวังดินเหนียวนะครับว่าที่นี่เขาจะมีของดีอะไรกันบ้างพักกันสักครู่ครับ
คุยให้เคลียร์ค่ะ